ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่ครูจะมาขึ้นการบ้านให้เนาะค่ะ ส่วนเลขลับเนาะค่ะ เลขลับวงในที่เราจะได้มานะคะพรุ่งนี้เช้านะคะแม่ครูจะรีบขึ้นให้แต่เช้าเลยเนาะค่ะ หลักอะ ตัวเลขของปู่สกลนครก็พรุ่งนี้เช้าค่ะหลัก เลขสายพญานาคเนาะค่ะ เพื่อนบอกว่าอย่างสี่เนาะเลขสายพญานาคอะ ตอนนี้ตัวเลขมันไม่นิ่งเนาะค่ะมันบ่นิ่ง มันเป็นอีหยังที่แบบผันผวนอยู่เพื่อนว่าอย่างสี่เป็นที่แบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็เลยยังบ่ทันได้เนาะค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้เดี๋ยวตอนเช้าถ้าได้จะรีบส่งให้ทันทีเนาะสำหรับเลขของ สายพญานาคเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูก็จะขึ้นการบ้านให้เนาะค่ะเฮาก็ขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวมันจะ เสียเวลาเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขของปู่ชัยวานเนาะค่ะ งวดที่แล้วของปู่ชัยวานเขาอยู่ที่7337เนาะค่ะเขาตรงๆเนาะค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งบนมี2มี4มี5เด่นที่5นะคะมี05 15 85 385เนาะค่ะเพิ่นให้มา385เด้อเลขตัวนี้แม่ครูเคยถือเด้อค่ะเคยถือ3ตัวตรงๆเลยเนาะแต่ตะวาแม่ครูได้ ตอนนั้นที่จำบ่ผิดว่าครั้งแรกที่ปู่มาอยู่ด้วยปู่ให้835นะคะ835แม่ครูได้ตรงๆเนาะค่ะได้ตรงๆน่าจะเป็น2ถึง2เทือเลขตัวนี้ได้2เทือเนาะค่ะ เพิ่นจะเด่นให้385 85นะคะล่างก็เด่นที่5เพิ่นจะมี2กับ5เนาะค่ะเด่นอยู่ที่5สังเกตมึงว่าจะไปชนกับคุณตาเนาะค่ะไปชนกับคุณตาสำหรับเลขวิ่งเนาะ เพิ่นให้เลขล่างมา52 72และ67เนาะค่ะเด่นที่52 52มันคู่เสียดายนะคะ เลขของบ้านเลขที่ปู่เนาะเข้าประพากันได้กันเนาะอันนี้คือ แคปไปเด้อค่ะเดี๋ยวถ้าแคปเป็นการบ้านอีกรอบนึงก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็จะมี เลขโบสถ์เนาะค่ะเลขโบสถ์751 30เนาะค่ะแล้วก็95เนาะค่ะแม่ครู่ฝันว่าเห็นสร้างขึ้นบ้านปูนะคะบ้านเลขที่ปู่ก็คือ250นะคะแม่ครู่ตี สร้างก็คือ10เก่านะคะแม่ครู่ก็ลงให้การบ้านพร้อมเนาะค่ะอันนี้คือเลขของภูมิโบสถ์เนาะค่ะ เซียน12ราศีนะคะเซียน12ราศีบนเด่น1กับ5นะคะนี่ก็ส้นกันอีกเนาะค่ะส้นที่5เนาะ บนเด่นที่5นะคะ และก็1เพิ่นให้031 931 951เด่นที่9เด่นที่359นะคะเด่นที่359 371 397นะคะเลข2ตัวให้3 1 5 1 5 9 7 1 7 9เด่นที่51และก็59สำหรับบนเซียน12ราศีนะคะส่วนล่างนะคะล่างท่านจะให้อยู่ที่15 85 38 81 74 35เด่นที่15และก็85นะคะสำหรับเซียน12ราศีนะคะใครสนใจก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะคะ เลขหลัก10หลักหน่วยนะคะของคุณตาเลขหลักหน่วยนะคะเลขหลักหน่วยก็จะมี2กับ3เด่นอยู่ที่2ส่วนหลัก10 5กับ9เด่นที่9นะคะสำหรับของคุณตานะคะของคุณตานี่ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าปีหนึ่งจะหลุดประมาณ 2-3 ครั้งเนาะค่ะ 2-3 ครั้งงวดที่แล้วเพิ่นหลุดไปแล้วเนาะค่ะมามืองวดนี้ของแม่ครูมีความมั่นใจว่าของคุณตานี่จะเข้าล่างบนเนาะค่ะจะเข้าล่างบนเฮามามึงกันเนาะสำหรับ คุณตาหลักหน่วยหลักสิบนะคะ การบ้านของแม่ครูนะคะ1เพิ่นบอกว่า เลขของแม่ครูทำไมเยอะจังจริงๆอ่ะบ่เยอะเนาะค่ะจังหลอดที่แล้วนี่เนาะ เดี๋ยวแม่ครูจะให้เมือง ที่แม่ครูให้การบ้านเนาะ นี่ค่ะ การบ้านถ้าเป็น1แม่ครูจะจับแค่3ตัว0แม่ครูก็จับ3ตัว2แม่ครูก็จับ2ตัว3ตัวคือกันเนี่ยค่ะ35 39 37เนาะค่ะมันเข่า73เนาะ แล้วก็58 59 57จังเสียเนาะค่ะมันก็แม่ครูก็จะเด่นๆให้จังสี่เนาะค่ะ ถ้ามาเมืองค่ะว่ารอบนี้แม่ครูให้การบ้านจังใดเนาะค่ะ19 17 15เด่นที่19แล้วก็15นะคะส่วน0แม่ครูให้50 90 03นะคะ50 90 03เด่นที่50และ03นะคะส่วน2แม่ครูให้ 25 29 27 เด่นที่ 29 นะคะ 3 แม่ครูให้ 3 ตัวเช่นเดิมค่ะ ก็คือ 35 39 นะคะ เด่นที่ 2 คู่นะคะ 3 แม่ครูจับมาแค่ 2 คู่นะคะแม่ครูก็บ่อยากให้พลาดเนาะค่ะบ่อยากให้พลาด 3 39 เนี่ยแม่ครูบ่อยากให้พลาดเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูจับมาแค่ 2 ตัว ถ้าผู้ใดสามารถไปทั้ง 2 ตัวได้ก็จัดเลยเด้อค่ะ แล้วก็ 5 5 นี่แม่ครูก็จับมา3ตัวคือกันค่ะ 57 58 59 นะคะ แม่ครูเด่น57กับ 58เด้อ67 อีกตัวหนึ่งก็คือ 67 นะคะ อย่าลืมเด้อ 67 แต่ว่าแม่ครูบ่ได้ลง แต่เด่นที่สุดคือ 69 เนาะค่ะ อันนี้คือการบ้านของแม่ครูแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อเลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัวแม่ครูจะให้มาทั้งหมด 7 หางเนาะค่ะ 7 หางหนึ่งในนี่มันจะมีตัวเลขของปู่สกลนครด้วย แต่เพิ่นยังว่าท่านไหนให้บอก สังเกตมึงเอาว่าเลขตัวใดที่แม่ครูเฮ็ดบ่คือหมู่เด้อค่ะ มี 193 329 517 5 517 951 359 แล้วก็ 769 นะคะ 094 นะคะ เลขตัวนี้นะคะสามารถวินจับคู่ได้นะคะ จับคู่กันเลย 6 ประตูนะคะ 6 ประตูสามารถไปบนล่างได้เลยเลขคู่นี้เลขตัวนี้สามารถไปบนล่างได้ลาให้ทุกคนพิจารณาตัวนี้มึงเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะเพิ่นแน่ใจนะคะแม่ครูก็จะมาบอกอีกที่หนึ่งสำหรับเลข 3 ตัวคู่นี้เนาะค่ะ เลขของปู่แม่ครูจะจับมาให้ 2 ชุดสำหรับเลข 3 ตัวนะคะค่ะแม่ครูลืมเลขโบสถ์บ่ลืมเนาะก็คือ751เนาะ751แต่ว่าแม่ครูกลับไปเขียนหา17มันมักส่วนตัวไหมคะก็ลองมึงเด้อค่ะลองมึงเพราะว่าเซียน12ราศีบอกว่าถ้ามันไปบนมันจะเป็น7มันจะเป็น51ถ้าล่างมันจะเป็น15เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นเคยให้แม่ครูเทียนึงเด้อค่ะเพิ่นให้17มาเพิ่นให้17เพิ่นบอกว่าถ้า17จะขึ้นบนเพิ่นว่าถ้าเลข17มันจะขึ้นบนถ้าล่างมันจะออก71เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะซึ่งมันออก17บนเนาะอันนี้ก็พิจารณามึงนะคะ5115นี่เด้อค่ะ พิจารณาเมืองอันนี้คือเลข3ตัวของแม่ครูนะคะสำหรับเลขการบ้านสรุปโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เลขของปู่เด่นที่5และ2มี5 9 2 0เด่นที่5และ2เลข4ตัว กอดข้อเนาะค่ะก็จะมี1 9 3และก็2อยู่ข้างบน วงกลมให้อยู่ที่2 9 3แม่ครู่จะเป็น3 2 9เด้อค่ะพิจารณาเอาเด้อ เลขมี03นะคะ03หลัก75นี่ค่ะเลขของปู่ดำขึ้นหรือลง1แต้มเท่านั้นนะคะขึ้นหรือลง1แต้มเท่านั้นเนาะค่ะ ปู่ดำเนาะค่ะซึ่ง หลุดไปแล้ว1งวดเนาะค่ะงวดก่อนนี่เฮาได้หา2แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะซื้อได้เนาะหา2แม่ครู่ก็ให้ไปอยู่เพราะว่าปู่เพิ่นก็บอกอยู่เนาะค่ะ อีหยังเกี่ยวอยู่น้ำบ้านเลขที่เนี่ยแม่ครู่ก็บอกในความฝันก็บอกไปอยู่เนาะค่ะตอนที่มันออก52แสดงว่าปู่หลุดแค่งวดเดียวเนาะค่ะ หลุดแล้ว งวดนี้จะเข้าอีหยังเฮาก็จะมามึงเนาะค่ะจะเข้าจะหลุดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะแม่ครู่ก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนแต่ให้ทุกคนพิจารณาเอาเนาะค่ะ ตัวเลขที่ยังไม่ได้นะคะคือ เลข12เลขสายนาคนะคะแล้วก็ เลขลับเนาะค่ะเลขลับที่แม่ครู่จะได้มามื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเดี๋ยวจะมาบอกแต่เช้าเลยนะคะ มื้ออื่นจะพยายามตื่นแต่เช้ามื้อนี้แม่ครู่ทำความสะอาด บ้านปู่แล้วก็ถนนในบ้านนี่ก่อนมื้อนึงเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่างน้ำปู่บ่ว่าจะอีหยังแม่ครู่ทำความสะอาดไปก่อนเพราะพรุ่งนี้จะไม่ทำความสะอาดเนาะค่ะจะบ่ทำความสะอาดคือเฮาถารับทรัพย์อย่างเดียวเนาะ ค่ะ กะได้ไปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวตอนเย็นถ้ามีอะไรเนาะค่ะถ้ามีอะไรที่แบบว่า มาด่วนๆแม่ครูก็จะขึ้น ไล่ให้เลยเนาะค่ะส่วนพรุ่งนี้เนาะค่ะมื้ออื่นเฮาอาจจะทำทั้งคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้ด้วยเนาะค่ะเพื่อทุกคนจะได้ จัดสื่อได้ทันเนาะค่ะส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มก็คงได้ไปแล้วเนาะค่ะ ดีใจนำสำหรับหมู่บ้านนี่เนาะค่ะค่อนข้างที่จะปังเนาะค่ะ มื้อนี้ เนาะค่ะ ฮานอยเอาเฉพาะ เฉพาะปกติและ VIP นะคะเฉพาะปกติและ VIP จะมี 1 มี 0 มี 2 เนาะค่ะถ้าเฮาจับได้มันจะเป็น 31 91 19 จังเสียเนาะค่ะแล้วก็ 27 29 นะคะ 09 03 เนาะค่ะ 09 03 อีกตัวหนึ่งคือ 05ถ้าใครจะกันก็คือ 007 นะคะ 7007 นะคะสำหรับ เลขฮานอยปกติและ VIP นะคะ จดเอาเลยนะคะถ้าผู้ใด ชอบเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่ จะบ่ได้ลงอันนี้ให้เนาะ เดี๋ยวแม่ครู่ให้เบิ่งเด้อ ค่ะให้ทุกคนจดเอาเด้อให้ทุกคนจดเอา ฮานอยแต่ฮานอยนี้จะไปได้ทั้ง3นอยแต่เราจะเน้นที่ฮานอย พิเศษนะคะเมื่อกี้แม่ครูให้ฮานอย ปกติและ VIP นะคะถ้าเป็นฮานอย พิเศษนะคะจะเป็นอยู่ที่เด่นที่0และ5นะคะเด่นที่0และ5จะมี30 50 60 40นะคะ30 50 40 60อีกตัวหนึ่งคือ02นะคะจดเลยค่ะ51 53 54 58ค่ะ51 53 54และก็58นะคะ ค่ะส่วนล่างวิ่งรูดได้เลยสำหรับVIP นะ พิเศษนะคะก็คือ2กับ7แต่แม่ครูจะเน้นแค่0และ5นะคะเน้นที่0และ5ฮานอยพิเศษนะคะให้เป็นพิเศษเด้อมื้อนี้ ถ้าผู้ใดฟังบ่ทันกะให้กอกลับแล้วก็ฟังจดเอาก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าถ้าแม่ครูจดให้โชว์มันก็สิยาวๆอีกเนาะ ค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเพราะ เลขรายวันก็ค่อนข้างที่จะปังทุกมือเนาะค่ะอย่างหมู่บ้านนี่ ก็ได้เนาะค่ะได้ ถ้าแม่ครูจำไม่ผิด74 3332ไหมคะ32แล้วก็ 40 เนาะ 40 อีกตัวหนึ่งคืออย่างนอแม่ครูจำมาได้เนาะค่ะ เขาแต่ว่าส่วนมากแม่ครูจะให้แต่ 2 ตัวเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะบ่มีเวลาเนาะค่ะบ่มีเวลากะทุกคนเนาะค่ะกะ ตอนนี้ก็จดจ่อกับ เลข การบ้านเนาะค่ะค่ะจังใดกะถ้าผู้ใดสนใจที่จะเฮ็ดเจ็ดหน้ากับแม่ครูก็เชิญได้นะคะโทรสอบถามได้เลยเนาะค่ะแม่ครูก็จะมีเบอร์โทรให้นะคะเพราะว่าเฮาบ่สามารถขึ้นเลข <laughs> บัญชีได้เนาะค่ะก็เอา เลขเบอร์โทรศัพท์ไปนะคะแล้วก็โทรติดต่อได้ค่ะค่ะมันสิยาวจนเกินไปเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครูจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ